ครับตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง One Day นะครับ ก็คือตอนนี้เป็นคลิปที่ผมตอนที่ซื้อ Natalya มาก็คือตัดใจซื้อมาก ตอนแรกก็ไม่อยากได้ แต่พอเห็นหลายๆคนน่ะซื้อแล้วก็เอามาเล่นใน ROV หลายๆครั้ง ผมเลยอยากได้มากเลยครับ ก็เลย รวบรวมเงินแล้วก็ซื้อตัวนี้ออกมา ดูดิทุกคนมันสวยมากเลยดูตรงตัวปรสิตที่มันว่ายดูโหแล้วดู มันสวยมากจนแบบโอเคเห็นหลายๆคนเล่นแล้วผมก็อยากได้ ผมก็เลยแบบไปหาเงินมาเพื่อซื้อตัวนี้มาเล่น ผมก็เลยลองดูครับ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะลองเอามาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ สวยมากเลยเราเล่นแล้วก็เอามาก็ได้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น intro ของช่องนะครับ จะเป็นคลิปตอนที่ผมเอามาลอง skill ครับ อันนี้เป็น skill แรกของ Natalya ครับ ปกติจะเป็นดวงวิญญาณ5สีที่เป็นสีเขียวๆ อันนี้เป็นสีเหลืองสวยมากเลย นี่เป็น skill ที่2 Natalya ครับ ที่จะปล่อยบอลออกไป แต่พอเดินศัตรูมันก็จะแตกออกแล้วก็ทำ stun ไว้ มันสวยมากเลย แบบโห แล้วอันนี้สุดท้ายเป็น ulti ของ Natalya ครับ มันแบบมันเป็นเส้นนะ แล้วผมสังเกตมันขึ้นเป็น iron body อยู่ข้างบนด้วยครับ โอ้ มันเท่มาก มันเพราะว่ามันช่วยการ stun อะไรพวกนี้ด้วยมั้งเขาเลยแบบ ผมว่ามันเก๋มากเลยครับ โอ้ชอบ เห็นแล้วแบบก็แบบแอบดีใจเหมือนกันนะซื้อมาแบบไม่เสียดายเงิน <laughs> โอ้มันสวยมากทุกคน โอเคครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอันนี้ครับ เป็นคลิปที่ผมอะมาลองใช้ step ที่ผมใช้ปกติในการเล่น Natalya โดยปกติแล้วในการเล่น Natalya ก็จะพยายามแบบรักษาระยะ แล้วก็ใช้ skill 2ไปก่อนตามด้วย skill 1แล้วก็ค่อยกด ulti แล้วมันจะรีให้กด skill 1พอดีรอบหนึ่งนะครับมันก็จะแบบประมาณเนี้ย step การเล่น Natalya ที่ผมเล่นใช้ แล้วก็ใช้เล่นเป็นประจำเนาะ การที่ใช้อาจจะพูดถึง item rune แล้วก็พลังแฝงที่ผมใช้ในการเล่น Natalya ประจำนะครับ เริ่มจาก item ที่ผมจะใช้ก็สำหรับตัว Natalya ที่ผมใช้บ่อยๆ ก็เริ่มจากที่เป็นรองเท้ากัน CC ครับ ที่มันจะต้านสถานะ เวลาโดน skill ที่มัน slow จะได้แบบหลุดไวๆ แล้วก็ใช้ Boomstick ครับ เมื่อใช้ skill โดนมันจะสร้าง damage เพิ่มเติม แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยครับเป็นเมื่อใช้ skill แล้วอ่ะมันจะแบบทำให้แบบ slow คู่ต่อสู้ แล้วก็อันนี้ครับ เมื่อใช้ ulti อ่ะมันจะแบบตีต่อเนื่องใช่ไหมมันจะทำให้แบบ มันจะสร้างความเสียหายเวททุกๆ3วินาทีอะครับ มันแบบเหมือนอารมณ์เหมือนพิษ แล้วก็อันเนี้ยผมก็ใช้เพื่อว่าเวลาโดนตัวล้วงอะไรเงี้ย มันจะแบบ เป็นอมตะไม่ตายง่ายๆอะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ครับเพื่อในการแบบเพิ่ม damage เวท เวลาแบบใช้ skill จะได้แบบทำให้พวก carry หรือ mage ตายไวๆ ก็เลยจะใช้แบบ อันเนี้ยเพื่อแบบเร่ง damage ของ skill ของ Natalya เองครับ แล้วก็ต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็เป็นเรื่อง rune ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน เอ้ย โทษครับ เอาเป็น skin ก่อนแล้วกัน เอ้ย skill ก่อนแล้วกัน ก็คือผมจะใช้เป็น Sprint กับ Flicker ซึ่ง ผมจะเน้นเรื่องการเคลื่อนที่อะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น rune ที่ใช้ก็จะเป็นเน้นไปทางด้านเวทนะครับ ก็จะเน้นเป็น อันนี้ครับ เพราะว่าจะเน้นพลังเวทกับเจาะเกราะเวท แล้วก็ อันต่อมาจะเป็น Blood Mage ผมจะเน้นไปทางพลังเวท แล้วก็เวทแวมไพร์แบบเหมือนถ้าเน้นเวทแวมไพร์ก็คือเหมือนจะแบบพอเมื่อเรา skill โดนศัตรูเงี้ยมันจะ heal เราด้วย แล้วก็ใช้ Stain พวกเจาะเกราะด้วยครับ เน้นเรื่องพวกเจาะเกราะ แล้วอันนี้ <laughs> ตอนนั้นผมแบบยังจนอยู่ก็เลยเอานี้มาก่อน <laughs> ก็คืออยากให้มี cooldown นิดหน่อยแล้วก็พลังชีวิตนิดหน่อยก็เลยเอามาก่อน แล้วก็ อีกอันหนึ่งจะเป็นพลังแฝงที่ใช้เล่น Natalya ประจำครับ ก็คือ อยู่ไหนนะ อ๋ออยู่ละเจอละโอเคครับก็จะเล่นอันนี้จะเน้นไปทางแบบ ความเสียหายความรุนแรงของ skill อะไรพวกนี้ แล้วก็พวกเจาะเกราะเวท พวกเจาะเกราะก็จะได้แบบ จะยิง carry หรือ mage ตายเอาไว้ แล้วก็อันนี้ครับจะเน้นอันนี้เพราะว่าอันเนี้ยเวลาโดนไปปุ๊บคล้ายๆ Boomstick มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม อันนี้ก็จะเน้นเรื่อง การใช้ skill หรือการโจมตีปกติให้แรงขึ้น แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับ เน้นพลังเวทกับทำให้มันแบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่า Natalya มันจะแบบเน้นแบบพวก skill เยอะอะไรเงี้ยโอเคครับต่อไปจะเป็น gameplay ของผมครับ
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
Ravaging wind sweep! Ravaging windstorm! I am destined to become the leader of the horsemen! Ravaging windstorm! Ravaging wind sweep!
The War Legion is a group of hypocrites, especially L'Oreal. Ravaging Wind Sweep! You call the Ravenous Legion a plague? <laughs> That couldn't be a greater compliment! Ravaging Windstorm! See? This is the desolace brought by the Ravenous Legion! Vanish, fall!
First blood!
Ravaging Wind Sweep! My creator? I'll get my revenge.
An enemy has been defeated! An ally has been defeated.
Ravaging Windstorm!
An enemy has been defeated. Breakthrough! Your team has destroyed a tower.
Ravaging Wind Sweep!
Please die!
The War Legion is a group of Embrace the Desolate!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Witness the desolace I have created!
Gameplay ของผมเองก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคอนเทนต์แนะนำแนะนำมาได้นะครับ ก็เล่นเกมแล้วก็อย่าลืมนอนกันนะครับ